ตะกอน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทักทายนะครับพี่น้อง แฟนคลับแฟนเพลงจักรพันธ์ลำเพลินครับพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงสร้างเราบันเทิงศิลป์ครับวันนี้เป็นโอกาสดีครับมาร่วมในงานทำบุญนะครับของคุณแม่แต๋วแม่ตีบคุณแม่น้อยนะครับอยู่ที่อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งเป็นคณะเจ้าภาพนะครับที่เพิ่นเคยว่าจ้างสร้างเราเข้าไว้นะครับแล้วก็เมื่อนี้เป็นโอกาสดีได้มาร่วมบุญกุศลครับพี่น้องครับมาเบิ่งบรรยากาศความม่วนความซื่น
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดียังเป็นทางการนะครับช่วงนี้เป็นช่วงของทีมงานสร้างเราบันเทิงศิลป์นะครับนำทีมโดยหัวหน้าบูธจักรพันธ์ลำเพลินครับ
นะครับ เอาพี่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์เด้อพาชมบรรยากาศวันมวลซืนมวลซืนน้ำกันนะครับ
นะครับพร้อมผมกอดกิตติชัยพร้อมน้องแบงค์ธนวัฒน์มณี
ไปแม่เขา
ศิลปินจากสร้างเราบันเทิงศิลป์นะครับมามอบความมวลความเสื่อนให้พี่น้องนะครับซ้ำซ้ำเพื่อนเจ้าของ
เอา อีแม่อีแม่เราบอกว่าเอิญมากินเขา เอิญมากินเขาดิ นะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับแม่น้อยนะครับ อีแม่ กลับมาบ้านมาซองตั้งแต่กี่เห็นกันทุกคนดีปีก่อน เจ้าดีเด่นผู้นี่
ไปพ่อไปพ่อกันอยู่นอกติ
เออไปขี่เกียงบินไปหอดผู้แล้ว
ป้าดคือเดียนไปพ่อกันไก่เถอะ
<laughs> ไปนำหากันจนพอนะครับวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับถือว่าต่างมากินเขากับอีแม่เนาะนะครับมาภาพพี่น้องมวลพี่น้องซืน
มาเมื่อนี้บ่แม่นธรรมดาได้อพ่อนา
ครับ
ซ้ำเมืองสามนเมืองหนึ่งเดี๋ยวนี้ธิดาทั้งเจ็ดคน
ผู้ใดคือวางสัน
ลูกสาวเจ็ดคนอ่อยต่อย
ป้า เจ้าเอาจะพ้นบ่
ไอ้อัน บ่นั่นดอกเล่าว่าอยู่นี่มีแต่เมี่ยงแม่ใหม่เพิ่นน่ะเพิ่นว่า
บ่ให้บ่ให้มีลูกมีผัว
อันมีอยู่
นี่ เอา อยากฟังเพลงอย่างขอกันเขามาเด้อ อยาก <laughs> เพลงใดก็นำโหลด
อันมอบพิเศษเนี่ยอันคุณพี่เสียเขียวอิงอยู่อันนั้นเพิ่นขอดูดู
เพิ่นขอเพลงไหน
เจ้าขอเพลงไหนขอคุณพี่ เอา
<laughs> โอ้ยทีมงานคณะแฟนคลับเข้ากับมาครับเอเมละออง
จับไม่ขึ้นร้องในทุกเพลงดิ
นะครับทีมงานจากอุดรธานีครับมาให้นะครับ
โอ้
<laughs> เพียงจึกจึก
อาลัมผู้ไทยนะครับ
ไม่ยัง
ลำผู้ไทย ที่ดีนะครับ
อีแม่ขอเพลงจึกจึกเลยนะ
เพลงจึกๆเอาฟังลำผู้ไทยก่อนศิลปวัฒนธรรมภาคพื้นอีสาน
เอาพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับพามาชมบรรยากาศความมวลความซื่นภาคการบ้านอาทิเศร้าเนี่ยจักหน่อย นะครับหัวหน้าบูธเดินทางมาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับอยู่ที่อำเภออุบลรัตน์
นะครับวันนี้เป็นกันเอง ออกโรงพยาบาลใหม่ก็เป็นตื่นไม่ดิว่าได้ล่ำโดนเขาพรรษา
นะครับเมื่อเช้านี้ไปแวะทำบุญ นะครับแวะไปทำบุญมาอ่าอยู่ร้อยเอ็ดนะครับก็ดิ่งตรงมาที่ขอนแก่นเลยนะครับ
นี่ยังก่อนครับ เป็นแต่นอนโยมสิ อ๋อครับแม่
น้องเล็กธนวัฒน์พระเอกก๊อฟกิติชัยนะครับ
ศิลปะภาคพื้นอีสานเฮาเฮามี เป็นวิถีชีวิตเรื่องเล่าชาวบ้าน ของที่เฮามีอ่างมาสืบสานตำนานใหม่เสียงพิณแค้นเจ้าใส่ให้บรรดาพี่น้องได้ย่อย่อมวลยิ่ง ล่ำพูดให้พี่น้องทางกาฬสินธุ์ อันต้องเขินกันด้วยมาเด็ว่ามีหมอลำปลายยิ่ง
นี่เด้เกียรติพระธิดาทั้งเกียรติมาเป็นหมอลำไฟยิ่งกันเป็นอย่าง
ว่ามีแนวแก้เขินบ่ท่านนา โอ้นั่นนี่ พี่น้องไทยอุดรก็มาเอาดีเด้หมอลำปลายยิ่ง โอ้ย ละทานผู้ฟังเอ้ยเฮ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 ้ย แม่เอ้ยหันมาฟังจดทางนี้หมอลำนี้สิได้กล่าวผู้บ่าวสาวสำน้อยมาฟังคอยที่โอลำละนา เจ้าเอ้ย แฟนเอ้ยกรรมของคุณมันวนเกี่ยวคนทางเที่ยวไปไล่แดงเกิดเป็นคนตากแดงแห้งหน่อยสิคอยทน นับตั้งแต่เริ่มต้นกันดนเที่ยวอาลำจักว่ากรรมหรือเป็นจังคอยเป็นแนวนี้ได้หลายปีบ่ทันลุงมุ่งเป็นเทิงเติมโอเป็นน้ำยังคอ คือมีโซมาทวงพ่อ ละนา เจ้าเอ๋ย แม่เอ๋ยจากอีหยังกะดองพอแต่ผู้มาลวงหรือว่าดวงบ่ทันมีอยากแล่นหนีให้มันหมกคนใดเด้สิมาอยู่ มาสู้ให้ถึงฟังเหลือความบังเพียงเล็กน้อยใจค่อยพัดเปื่อยลงผู้อื่นกลางปูงปูงอยู่น้ำโทงน้ำสวนคนเอานวลสวยใสหรือว่าไรจะดังใด จากก่อนไปทันตา ทางผ้าให้คนตองหรือว่าไปเสื้อของสบายใจ ใส่ วัดว่าละนอ โอ้ย โอ้ ละทานผู้ฟังเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แฟนเอ้ยแม่นสิบปีสิคอยตาสาวบรรตาสิคอยอยู่ลำเป็นหมู่พี่น้องผู้คอยโจมโตทางเมืองร้อยเอ็ดยังบ่ห่างยังมีทางสิเดินต่อว่าแต่พ่อแม่ทานเชื่อหลานหน่อยผู้อ้อยวอนบ่แม่นาวก็ตามทอนถึงยามนอนมีคนลำ
สวัสดีบอสจงบอสอังคารเด้อสวัสดีคุณแม่อุทัยครับสวัสดีคุณแม่หนูพร
ถึงทางลำมีผู้น้อง ที่ยืนร้องแม่
เอาพี่น้องครับมาเดี๋ยวรายงานโตเขามาครับรับชมจากที่ไหนบ้างนะครับ
โอ้ย ละนะ หา คนฟัง
รายงานโตเขามาเด้อรับชมจากไสแน่นอ
เจ้าเอ๋ ย โอ้ เอามาแจกเอามาแพงกันเด้อเนี่ยแก่เขินเด้อ
ให้พระเอกก่อน
แต่ว่าหมอลำงดซะก่อน
โอ้ย
ไฟเองดแต่ไฟดีไม่ได้งดเด้อ
ไม่ดีกระมดมาดิ
อ้าวหมดลงครับอาจารย์ครับ ออเดอร์ออเดอร์ ขอบคุณครับขอบคุณเสียงปรบมือ
วันนี้เป็นงานทำบุญนะครับเป็นงานกันเองครับงานทำบุญ
นะครับ มันหลับสีส่งเขินกันแน่เนาะ
ทำบุญเลี้ยงพระนะครับ
ครับคอยกับพ่อคอย
อย่าเขินตี
พระเจ้าละหงเบิ่งเฮาสุบเลือบพักโพดก็เราเป็นอย่างไรเด้อ
เออ
<laughs>
เอา เอาปากโกดแน่อาจารย์มา เอาก่อนรับเงี้ยวๆไปนี่ถ้าพี่น้องก่อน
กดไลค์กดแชร์นะครับ พี่น้องครับวันพรุ่งนี้นะครับมีไลฟ์สดนะครับหมอลำ
หมอลำหมอเล่า มื่อนี้ก็สิลงบ่คือปานนี้หมอลำหมอเหล่า
มินิคอนเสิร์ตหมอลำสารบันเทิงศิลป์นะครับวันพรุ่งนี้นะครับมีไลฟ์สดพี่น้องซอยสนับสนุนครับรายได้ส่วนหนึ่งนะครับ
เมาบ่ได้ กันเมานี่ก็ย่านกลับไปนอนอีกอยู่
นำไปช่วยเหลือให้กับศูนย์อพยพนะครับอยู่ที่
ปากกดใจคิดถึงครับก่อนลำเก่าๆก่อนลำอมตะ
อำเภอกันทรลมจังหวัดศรีสะเกษทักไปในเพจสาระออนไลน์แจ้งความประสงค์ได้เลยนะครับตอนนี้ยังรอ
ของอีโพสาทิตย์ท่องจันทร์ พิเศษใส่กระตาหมากอีพออีแม่เฮาเด้อ
นะครับกำลังใจจากพี่จากน้องอยู่เด้อทักไปในเพจสาระออนไลน์
ยาเบาว่ามีผู้เกี่ยวมาตกอยู่นี่
สนับสนุนให้กำลังใจ
เอาคุณแม่
ใส่กระเป๋าเงินก็ว่า
ทีมงานพร้อมกับเป็นการร่วมทำบุญกุศลด้วยกันนะครับ
เออเอาเอาเอา ปากก้อนใส่กระเป๋าเงินคนเด้อ กันมันเต็มกระเดมาพี่เด้อ เอามาอาจารย์ปากกวดครับ แจ้งเรื่องจาน
เจ้าคืออยู่ไปอยู่ไก่เถอะคือไปอยู่เคียงอุบลหลักนี่
โอ้
โอ้ย
เอาเหตุทั้งดีเด้อทั้งอีต่อยบ่ได้เด้อ ทั้งทั้งอีสิเอาตาอันแนวพันดอก
เรียกคือกันบ่ได้ตีแม่
ตั้งเอเตียวแต่เดียวพัน
โอ้ยคุณแม่เจ้าภาพเราครับงานกันเองครับงานมวลๆครับพี่น้องนะครับ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณแม่ตีครับ
คุณแม่เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตจ้างมาเบิ้งส่วนโตเลยครับบินมาจากสวีเดนนะครับคุณแม่น้อยนะครับ
ขอบคุณแม่แป๋ว เอาไอ้บอลเนี่ย
มาจากสวีเดนจ้างจักรพันธ์มาเบิ้งจ้างมา
โอ้ยเจ้าภาพจะไหนมาหูจะคว่ำแท้
เอายกเถอะเนี่ย
เล่นอยู่หน้าบ้านคักๆเลยครับพี่น้องโอ้ยขอบพระคุณกำลังใจหลายๆครับ
เจ้าภาพไปทำหาเจ้า
ลักกิ้งไปมา ดวงจิตเพลง เส้นตัวเองเป็นตาลาย ปากว่าเบื่อเขาลอยบ่อยากเห็นบ่อยากพอแต่ใจ นอน หวังก็ตาย แอนกับเขาได้ว่าเขาหลอกว่าเขาลวง แต่ใจหวังเห็นเขา คิดว่าเศร้า ในนวล คง เสียงก็บอกพอมาได้ไหม ผู้สาวสักหน่อยลุกขึ้นฟาดเร็ว ดวงใจเอ๋ยทำไมไม่เลยคิดถึงเขาจังเมื่อหมดความหวังเห็นคนหนึ่งผู้ชายอื่นนั้นเธอปิดตาบอกว่าให้ลืมมันไม่นานก็พังลืมแสงแสนลา ตั้งใจดีคืนนี้ต้องลืมเขาจริงเรื่องผู้หญิงไม่มีแต่เขาหรอกนะกัดฟันลืมเขา เลือดเข้าตาลืมตายหน้าคิดไปได้หน่อยเดียว
เอาบ้าง
เมียเกี่ยวหัวใจของคนนำมาสุดคงคงคือลูกกิ่งลูกกิ่งกับคนดิ่งและน้ำบ้าบ้าบ้าไปยังนอนกกันไม่มามาเจ็บแต่เขาก็ตามมาตามมาซะจอยขันน้อยแต่พี่คนนักตัวยอดก็ลืมมาได้ที่มาหอดยามอน
โอ้ทีมงาน มาจากอุดรธานีครับมา
ก่อนต้องความมีตาหรือชารักที่จึงยังห่วงห่วงเธอทุกวันฉันช้ำสวงไม่มาทวงแต่มาขอคืนดี
พี่อยู่ทางนั้นก็เห็นอยู่เด้อ
ยิ้มหน่อยนะเธอจ้ายิ้มหน่อยนะ อย่ารีบตัดตัดอะไรไม่ ตรีเจ้าคือแก้วที่ประดับชีวิตอาจมือนี้เหมือนจะ ไม่มีชีวัน อภันละมาอ่อยมาอ่อนมาบนละพอตั้งใจไม่ปรากฏแต่ใจคิดถึงแต่เจ้าไปว่าโอพี่มาสนย้ำปะมุลตะวันแดงที่น้อยยิ่งหอมพุ่นของมีเสียงตามให้มาปวดจอยใด เสีย หัวใจ คิดถึงน้อง
ซอยซอย
เอาสวยแล้วบาทเนี่ย
ถ้าอยู่แล้วสวยให้เรา
เออ
มันบ่เกี่ยวกับเข้าหรอกเข้าบ่ได้ตีเด็กน้อย
กอมนั่งนอนกอมนั่งเมาซะก่อน
นั่งนอนกับบ่แมนนั่งโน่กับบ่แมน
นั่งอย่าง
นั่งเกี่ยวหมาก
มันมีผู้เกี่ยวหมากคนดอกอยู่นี่
เห็นตานั่งอยู่หั่น
ขอบคุณน้ำลำไยนะครับจากที่เมตีน้ำลำไยอีหลีดิ แรง น้ำลำไย นอนเสียทีคนรักที่จริงใจ เมื่อวันใหม่ จะได้ร่วมแรงแข่งขันนอน อายรัก
โอ้ครับแม่ละออกมาเด้อคุณแม่นิตยาเดินทางฮอดไสแล้วเนาะ
ในขาพี่ในอันที่รักจนจนแต่จะทนสู้เพื่อนาง ส่งพระบางผู้ทงบางบางที่เรากับเธอจับมือแน่นแน่นเพียงเดียวกันลายโอ้เพื่อน